เตาย่างซาลาแมนเดอร์ไฟฟ้านะครับ เอ่อเสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้ จะเป็น ตัวตั้งอุณหภูมินะครับ ตอนนี้เราเสียบปลั๊กเราเปิดอุณหภูมิไม่ได้นะครับ เราต้องเปิดตัวเวลาด้วย ข้างบนจะเป็นตัวตั้งเวลา นะครับ ถ้าเปิดอุณหภูมิอย่างเดียวเปิดไม่ติด เราต้องบิดเวลาแล้วก็เปิดอุณหภูมินะครับ ไฟโชว์ก็คือฮีเตอร์ทำงานนะครับ ตั้งอุณหภูมิตามต้องการนะครับ เป็นองศาเซลเซียสตั้งได้สูงสุด สามร้อย องศานะครับ แต่ว่าไม่ควรหมุนสุดนะครับ ถ้าอุณหภูมิถึงที่เราตั้งไฟจะดับนะครับ แล้วพออุณหภูมิลดไฟจะติดขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเราเลิกใช้เราก็บิดลูกบิดกลับนะครับ ตัวเวลา อย่าหมุนกลับนะครับ หมุนแล้วหมุนเลยให้เขาลานกลับเองนะครับ จะได้ยินเสียงเหมือนนาฬิกานะครับ จะดังติ๊ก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  อันนี้จะเป็นตะแกรงนะครับ ตรงนี้จะเป็นถาดรองน้ำมันนะครับ ตะแกรงก็ปรับระดับชั้นได้นะครับ สี่ระดับนะครับ ตัวความร้อนก็คือฮีเตอร์นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เป็นขวดฮีเตอร์อยู่นะครับ ก็ หลังจากใช้งานก็เช็ดอย่างเดียวพอนะครับ อย่าฉีดน้ำ พยายามเช็ดระวังข้างบนนะครับ ระวังร้อน